ตัวนี้เป็น ดิสเบรก เป็นตัว ปั๊มเบรกตัวล่างนะครับ ปั๊มเบรกตัวล่าง ปั๊มเบรกตัวล่างตัวนี้เป็นคู่ ตัวซ้ายและตัวขวาสำหรับ 4 wheel หรือว่ารถที่มีดิสเบรกจาน 8 นิ้ว นะครับตัวนี้เป็นชุดสำหรับ 4x4 นะครับ ของ 4x4 โดยตรงเลยนะครับ รูตัวนี้ก็ ขนาด นี่นะครับ รูอยู่ที่ 6.5 เซน นะครับ รูน็อตเนี่ย 6.5 เซน ความห่างของตัว น็อตตัวนี้อยู่ที่ 7.5 เซนนะครับ ก็เอาไว้ใช้ นะครับดิสเบรกตัวนี้ขว้างล่องขว้างนะครับจานดิส4มิลนะครับนี่4มิลหลวม ได้5มิลเลยนะครับ จานดิส5มิลใช้ได้ ก็ ใช้กับจานดิสขนาด7นิ้วนะครับความโต7นิ้ว ของ รถ 4x4 นะครับชุด 4x4 ของจีน 4x4 นะครับตัวนี้เป็น ปั๊มแล้วก็มีตัว น็อต น้ำมันตัวใส่ขันสายมาให้ด้วย นะครับตัวนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่ มีหลายชุดนะครับท่านที่สนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับ ตัว เรา ปล่อยออกไปเป็นชุดนะครับเป็นคู่นะครับซ้ายและขวานะครับมีอยู่หลายคู่นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน NPT Shop และร้าน nagprat นะครับ